สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งจะอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งช่วงเวลาเป็นทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษนะคะสำหรับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับตัวอย่างหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่นกันไปแล้วนะคะว่าจะมีหลักฐานที่เราศึกษาเกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยจะมีหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของการแบ่งช่วงเวลานะคะเป็นทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษ นะคะนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ยวันนี้ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะครูขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดหนังสือไปหน้า 15 นะคะ นักเรียนเตรียมพร้อมกันหรือยังเอ่ย เตรียมพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องของการแบ่งช่วงเวลาเป็นทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษเนี่ยจะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดที่ส 4.1 ป 4/1 นะคะนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษ นะคะ อันนี้การ แบ่งช่วงเวลาเป็นทศวรรษศตวรรษและก็สหัสวรรษเนี่ยถ้าเกิดเรากล่าวถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วหรือช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึงเป็นเวลานานๆนะคะก็อย่างเช่น10 ปีก่อน10 ปีข้างหน้า100 ปีก่อน100 ปีข้างหน้า 1,000 ปีก่อน 1,000 ปีข้างหน้า นะคะ เราก็ได้มีการกำหนดคำขึ้นมาเพื่อกล่าวถึงช่วงเวลากว้างๆในรอบ10 ปีรอบ100 ปีและรอบ 1,000 ปีนะคะซึ่งในการเรียนรู้เนี่ยช่วงเวลานะคะทำให้เรารู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เป็นที่ยอมรับ นะคะ เห็นไหมคะตามภาพเห็นไหมคะในภาพนี้ก็คือ จะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในการกำหนดช่วงเวลานะคะ10 ปีก็จะเรียกว่าทศวรรษ100 ปีเรียกว่าศตวรรษ 1,000 ปีเรียกว่าสหัสวรรษ นะคะเรามาดูในส่วนของความหมายและก็ช่วงเวลาของทศวรรษกันนะคะทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา10 ปี นะคะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย0นะคะเป็นปีแรก ของทศวรรษจนถึงปีที่ลงท้ายด้วย 9 นะคะ ซึ่ง รวมระยะเวลาเนี่ยก็จะ 10 ปีนะคะ การนับเวลาแบบทศวรรษเนี่ยเขาจะนิยมใช้บอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชนั่นเอง นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษแบบคริสตศักราช เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นทศวรรษที่ 2000 จะเริ่มนับตั้งแต่ 2000 ไปจนถึง 2009 นะคะ นักเรียนสามารถดูตามได้ในตารางนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น 10 ปีนะคะ ตั้งแต่ 2000 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 2008 และ 2009 นะคะ ก็จะเป็นระยะเวลา 10 ปีนะคะ ก็เท่ากับ 1 ทศวรรษนั่นเองนะคะ ในส่วนของ เกี่ยวกับความหมายช่วงเวลาของศตวรรษ นะคะ ช่วงเวลาของศตวรรษ ศตวรรษเนี่ยก็จะหมายถึง ช่วงเวลา 100 ปีนะคะนักเรียน ช่วงเวลา 100 ปีเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย 1 นะคะ เป็นปีแรกของศตวรรษแล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่ 100 นะคะ ในการใช้ทศวรรษเนี่ยจะนิยมใช้บอกช่วงเวลาทั้งทางพุทธศักราชนะคะ พุทธศักราชเนี่ยก็คือพศ และคริสตศักราชก็คือคศ นะคะ อย่างพุทธศตวรรษเนี่ยนับจากปีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานไปแล้ว 1 ปี นะคะ เป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 100 เป็นพุทธศตวรรษที่ 1 นะคะ นักเรียนสามารถดูได้เห็นไหมคะ พุทธศตวรรษที่ 1 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศ 1 จนถึงพศ 100ถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่ 2 ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่พศ 101 นะคะ ไปจนถึง เท่าไหร่คะพศ 200 นะคะ เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่มอบให้นำมาให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 25 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศ 2401 ถึงพศ 2500 นะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วย 1 และลงท้ายด้วย 0นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือจะเป็นช่วงเวลา 100 ปีนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างนะคะ พุทธศตวรรษที่ 1 เริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 1นะคะ เห็นไหมเอ่ย พุทธศตวรรษที่ 2 เริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 101 ไปจนถึงพ.ศ. 200 นะคะ ถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่ 3 ก็เริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 201 นะคะ ไปจนถึง 300 ก็จะเป็นพุทธศตวรรษที่ 3 นะคะ ส่วนถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่ 4 ก็เริ่มนับไปตั้งแต่ 301 จนถึง 400 นะคะ ส่วนตัวอย่างข้างล่างก็จะเป็นพุทธศตวรรษที่ 21 นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2001 ไปจนถึง 2100 นะคะ แล้วก็พุทธศตวรรษที่ 26 นะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 2501 จนถึงพ.ศ. 2600 นะคะ อันนี้ของเราอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ปัจจุบัน อยู่ในช่วง พุทธศตวรรษที่เท่าไหร่เอ่ย ของเราจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 27 ใช่ไหมคะ นี่ก็คือการนับช่วงเวลาเป็น ศตวรรษแบบพุทธศักราช นะคะ ก็คือของเราอยู่ในปีพ.ศ. 2500 ขอโทษ ของเรายังอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 26 นะคะ ปัจจุบันก็เป็นปีพ.ศ. 2565 นั่นเองนะคะ ต่อไปคริสตศตวรรษนะคะ ก็คือการนับปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่ 1 ไปจนถึง ปีที่ 100 เป็นคริสตศตวรรษที่ 1 นะคะ ก็คือ คริสตศตวรรษที่ 1 เนี่ยจะอยู่ช่วงเวลาตั้งแต่คศ1 ไปจนถึงคศ100 นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คริสตศตวรรษที่ 1 จะเริ่มนับตั้งแต่คศ1 ไปจนถึง 100 นะคะ คริสตศตวรรษที่ 2 จะเริ่มนับตั้งแต่คศ100 จนถึงคศ200 นะคะ คริสตศตวรรษที่ 19 จะเริ่มนับตั้งแต่คศ1801 นะคะ จนถึงคศ1009 นะคะ 1900 ส่วนคริสตศตวรรษที่ 21 นะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่คศ2001 จนถึง 2100 นะคะ ของเราก็จะอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 21 นะคะ เพราะว่าจะอยู่ในช่วงคศ 2000 เท่าไหร่คะ 2022 นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 21 นะคะ ปัจจุบัน ส่วน ความหมายของช่วงเวลาของสหัสวรรษนะคะ สหัสวรรษเนี่ยหมายถึงช่วงเวลา 1,000 ปี นะคะ ก็คือเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย 1 นะคะ เป็นปีแรกของสหัสวรรษ จนถึงปีที่ลงท้ายด้วย 1,000 นะคะ ไปสิ้นสุดที่ 1,000 นะคะนักเรียน สหัสวรรษของพุทธศักราชหรือว่าพุทธสหัสวรรษเนี่ยนับปีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานไปแล้ว 1 ปีนะคะ เป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1,000 นะคะ เป็นสหัสวรรษที่ 1 ของพุทธศักราชนะคะ ดังนั้นเนี่ยสหัสวรรษที่ 1 ของพุทธศักราชเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 1 นะคะ ไปจนถึงพ.ศ. 1000 นะคะ สหัสวรรษที่ 2 นะคะ ก็ เริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 1001 จนถึง 2000 นะคะ ส่วนถ้าสหัสวรรษที่ 3 นะคะ เราก็นับตั้งแต่พ.ศ. 2001 นะคะ ไปจนถึง 3,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันของเราก็อยู่ในช่วงศตวรรษที่ 2 นะคะ ขอโทษค่ะ สหัสวรรษที่ 3 นะคะ ต่อไป สหัสวรรษของคริสตศักราชหรือคริสตสหัสวรรษนะคะ นับจากปีที่พระเยซูเนี่ยประสูติเป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1000 นะคะ เป็นสหัสวรรษที่ 1 ของคริสตศักราช นะคะ ดังนั้นสหัสวรรษที่ 1 ของคริสตศักราชเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่คศ1ไปจนถึงคศ1000 ศตวรรษที่ 2 ของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศ1001 นะคะ จนถึงคศ2000 เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างการนับช่วงเวลานะคะ เห็นไหมคะ พุทธสหัสวรรษที่ 1 จะเริ่มนับตั้งแต่พศ1จนถึงพศ1000 พุทธสหัสวรรษพุทธศตวรรษที่ 2 ก็จะเริ่มนับตั้งแต่ปีพศ1001 นะคะ จนถึงพศ2000 คริสตสหัสวรรษที่ 1 จะเริ่มนับตั้งแต่คศ1จนถึงคศ1000 นะคะ คริสตสหัสวรรษที่ 3 จะเริ่มนับตั้งแต่ปีคศ2001 จนถึงคศ3000 นะคะ อันนี้ของเราก็จะอยู่ในช่วงคริสตสหัสวรรษที่เท่าไหร่คะนักเรียน ที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจในช่วงเวลานะคะ ครูก็จะมีตัวอย่าง นะคะ ครูจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เกี่ยวกับหนังสือ เกี่ยวกับช่วงเวลานะคะ หนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากรระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 เช่นเดียวกับ ศาลตาผาแดงและโบราณสถานที่วัดพระพายหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธศตวรรษที่ 18 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พ.ศ. 1701 จนถึงพ.ศ. 1800 นะคะ ก็เป็นช่วงเวลา 100 ปี ก็เท่ากับ 1 ศตวรรษนั่นเองนะคะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างจากประกาศก็อย่างเช่น องค์การสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษ 2010 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน องค์การสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญและผลักดันเรื่องความปลอดภัยทางถนน โดยกำหนดเป้าหมายลดอัตราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลด50%เพราะฉะนั้นทศวรรษ 2010 หมายถึงช่วงเวลา 2010 จนถึง 2019 นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลา 10 ปีนั่นเอง นะคะครูก็จะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนได้ทำนะคะ ช่วยกันทำก็คือข้อแรก ถ้าปัจจุบันคศ 2010 นะคะ อีก 3 ทศวรรษจะตรงกับคศใด นะคะ ข้อแรกก็คือ จะตรงกับคศ 2040 เพราะเราจะต้องนับไปอีกกี่ปีคะ 30 ปีนะคะข้อที่2เนี่ยพศ 2553 เท่ากับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะนักเรียน 26 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 คศ 1981 เท่ากับคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่คะ20 นะคะ ข้อ 4 พศ 2599 เท่ากับศตวรรษที่เท่าไหร่เอ่ย ก็คือ ศตวรรษที่ 3 นะคะ ของพศ ส่วนข้อ 5 ก็คือคศ 1999 เท่ากับศตวรรษที่ 2 ของคศนั่นเองนะคะ อันนี้นักครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของ ช่วงเวลานะคะ หรือว่าการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ ครูหวังว่านักเรียนเนี่ย สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 17 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย